สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเทคนิคง่ายๆทำยังไงจะให้ฝรั่งติดผลดก มาดูนะครับเราจะมาพาแก้ปัญหาทำยังไงจะให้ฝรั่ง ออกดอกแล้วติดผลดกทุกกิ่งทุกก้านนะฮะดกกิ่งไม่จกตามาดูวิธีเลยฮะวิธีง่ายๆใครก็ทำได้ ผมลองมาหลายสูตรนะฮะสูตรนี้ได้ผลที่สุด หลังจากทดลองมาหลายสูตรแล้วนะฮะ มาดูกันนะฮะเพราะฝรั่งนะฮะจะออกดอกมาอย่างนี้นะครับออกมาดอกมาอย่างนี้ แล้วก็เด็ดนี่นะครับยอดนะครับยอดปลายนี่เลย ยอดปลายกิ่งเขา มาดูดอกไอ้ต้นนี้นะฮะชัดเจนดี ชัดเจนดีชัดเจนดีนี่นะครับแบบนี้นะครับ ดอกออกมาปั๊บ เราเด็ดตรงนี้ทิ้งเลยครับเด็ดตรงนี้ทิ้งเลย อย่างนี้นะครับเด็ดตรงนี้ทิ้งเลย พอน้ำเลี้ยงขึ้นมา เขาก็จะไม่ไปไม่ไปเลี้ยงกิ่งนะที่กิ่งนู้นปกติเขาจะส่งเลี้ยงกิ่งนี้ด้วยนะครับเขาก็เลยมา เลี้ยงตรงนี้โดยตรงนะฮะตรงตรงดอกนะครับ ก็ทำให้ ฝรั่งติดลูกนะติดลูกตรงนี้นะครับติดลูกตรงนี้ นี่นะหลังจากที่เราเด็ด ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับเนี่ยครับ ลูกก็จะติดมาอย่างนี้เลยครับติดทุก ช่อนะอันนี้ปกติติดดกมากกว่านี้ฮะอันนี้ผม ผมเหลือไว้สองสองลูกนะเหลือไว้สองลูกอย่างนี้นะครับเหลือไว้สองลูก อันนี้ก็ได้เวลาห่อนะฮะแต่ยังไม่ <laughs> ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะเดี๋ยวจะห่อทีหลังนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับอันนี้ก็ติดกำลังติดใหม่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ ติดทุกดอกทุกกิ่ง ติดทุกดอกทุกกิ่งนะครับทุกดอกทุกกิ่งเทคนิคง่ายๆ อันนี้ชุดนี้ ผมห่อไว้นะเมื่อกี้ผมห่อไว้ผมแกะถุงก่อนนะฮะ ห่อได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งแล้วนะฮะลูกก็จะประมาณนี้ฮะลูกสวย นี่ฮะดกจริงนะครับแต่อันนี้ผมเอาไว้น้อยนะปกติจะ ติดลูกมากกว่านี้นะครับ นี่แกะให้ดูเห็นเลยนะแกะให้ดูเห็นอีก อีกช่อหนึ่งนะครับอีกช่อหนึ่ง อันนี้ช่อนี้ผมเอาไว้สามลูกเลยนะเอาไว้สามลูก ก็จะโตประมาณนี้ครับโตประมาณนี้ อันนี้หลังจากห่อไปแล้วหนึ่งเดือนนะก็จะประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้อืม นะก็จะดกประมาณนี้เลยฮะอันนี้ผมห่อยังไม่หมดฮะห่อยังไม่หมด ทดลองนะฮะอันนี้ขั้นทดลองแต่ได้ผลจริง สูตรนี้ได้ผลจริงนะฮะเนี่ยดกมากเนี่ยผมห่อยังหมดเลยนะ ห่อยังไม่หมดเลยอันนี้ห่อยังไม่หมดเลยเนี่ย ให้ห่อในถุงทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้สำหรับก้นหลุมนะฮะก้นหลุมนะฮะ อันนี้ผมปลูกในกระถางครับเพราะพื้นที่เราน้อยฮะพื้นที่เราน้อยอันนี้ปลูกในกระถาง ส่วนผสมนะในกระถางก็จะมี หิน มีผสมทางมะพร้าวด้วยแล้วก็แกลบด้วย แล้วก็แหนแดงแล้วก็อันนี้ไอ้ฟางไอ้ฟาง ปกตรงนี้นะครับเพื่อการไอ้ป้องกันความ ไอ้ปกคลุมให้ความชื้น ให้มีความชื้นตลอดนะครับ อันนี้ขอแนะนำนะฮะใครจะกลับไปทำเกษตรที่บ้านหรือว่าจะเกษียณอายุงานนะฮะให้ทดลอง ปลูก น้อยๆก่อนครับทดลองปลูกน้อยๆก่อนว่า เพราะผมทดลองมาหลายอย่างครับทุกอย่างมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะฮะที่ว่าจะคิดจะทำเกษตรถ้าใจไม่รักจริง คงทำไม่ได้นะครับเพราะปัญหาเยอะมากนะครับ ค่อยๆทดลองไปนะทดลองไปค่อยเรียนรู้ไป จะมีผลดีต่อเรานะครับ ถ้าเราไปทำจริงๆไปลงแปลงใหญ่ปลูกจำนวนเยอะ พอไปเจอปัญหาเราจะท้อนะฮะเราทดลองปลูกน้อยๆก่อนเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับนี่ครับฝรั่งผมปลูกไว้เดี๋ยวผมปลูกไว้สี่ต้นนะฮะฝรั่งกิมจู ได้พันธุ์มาจากนครปฐมนะฮะฝรั่งกิมจูได้พันธุ์มาจากนครปฐม นี่นะครับนี่ครับต้นนี้ก็งามนะครับต้นนี้ก็งามมากนะครับ เราจะคิดว่าเออไม่มีพื้นที่ปลูกไม่ได้นะอันนี้ผมก็มีพื้นที่น้อยๆนะครับเนี่ยปลูกในกระถางเนี่ยปลูกในกระถางนะครับปลูกในกระถาง อันนี้ปลูกในกระถางนะครับยังได้งามขนาดนี้นะครับ สูตรนี้ได้ผลจริงนะครับผมลองมาหลายสูตรแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำเสนอเทคนิคใหม่ๆดีๆมานำเสนออีกนะครับขอบคุณครับ